คนใช้โน้ตบุ๊กโอ้โห สิ่งที่พลาดไม่ได้สิ่งที่ต้องคู่กันกระเป๋าโน้ตบุ๊กวันนี้ผมมิกอยู่ไหนวะ อ๋ออยู่ที่หลัง ลืมมันใส่สบายเกิน นี่ของใหม่ ROG Slash 4.0 ครับ โอ้โห กระเป๋าใบใหญ่ ใส่โน้ตบุ๊กได้สูงสุด 18 นิ้วครับ แล้วก็วัสดุตัวนี้ โอ้โห กันน้ำกันฝุ่น กันแดด นี่ที่เขาปรับเข้าใหม่ เป็นตัวปลดไวนะครับ เป็น magnet เป็นแม่เหล็กด้วยนี่เห็นปะปลดได้ง่ายมาก ไม่ต้องมานั่งรูดซิป ไม่ต้องมานั่งกดอะไรให้มันเยอะแยะมากมาย ตรงฝาตรงเนี้ยมันเป็น magnet ปุ๊บ เนี่ยมันเป็น magnet ปิดสนิทแน่นอนนะครับ แล้วก็ด้านใน โอ้โห โคตรกว้าง แล้วก็นอกเหนือจากนี้มันจะมีพวกแบบช่องเล็ก ๆ ที่เราไว้ใส่พวกอาจจะใส่เมมใส่ SSD อะไรพวกนี้อันนี้ก็ใส่ได้นะครับ จุดหลักที่เอาไว้เก็บโน้ตบุ๊กครับมันจะอยู่ข้างหลังตรงนี้นะครับ นี่ดูดิ ผ้าเป็นผ้านะผ้าโพลีเอสเตอร์นะครับ ก็เรียกว่ารักษาโน้ตบุ๊กของเราให้ได้ดีพอสมควรเลยนะครับซิปด้านข้างนะครับ กรณีใครที่ไม่อยากจะเปิดกระเป๋านะครับ ก็สามารถที่จะแง้มเห็นข้างในแบบนี้ก็ทำได้เหมือนกัน ซึ่งความจุของกระเป๋าตัวนี้นะครับสูงสุดคือ 26 ลิตรนะครับ ก็เรียกได้ว่าจุของได้เยอะมากๆ นอกเหนือจากนี้ก็จะมีพวกกระเป๋าช่องด้านล่างบริเวณนี้นะครับใต้ตรงนี้ก็จะมีซิปไว้เก็บของได้อีกนะครับ แล้วก็มีพวกซับหลังบริเวณนี้นะครับ แล้วก็ด้านล่างมันก็จะมีพวกการกระแทกนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นแข็งๆแบบนี้ นี่การกระแทกได้นะครับ เวลาใครเผลอทำกระเป๋าตกก็ไม่ต้องห่วงเลยนะครับ นี่เห็นปะใส่สบาย โอ้โห ใส่สบาย ราคา 3,990 บาท กระเป๋าสวยๆแบบนี้ ดีๆ แบบนี้ ใครยังไม่มีต้องไปโดนกันครับ